จะพามาวิธีการใช้งานเครื่อง Yaesu เอ่อ เอฟ ที เจ็ดศูนย์ ดี อี นะครับ อันนี้ผมก็แปลภาษาไทยดูนะครับ คุณสมบัติ เอ เอ็ม เอส คืออะไร เลือกโหมดโดยอัตโนมัติ จะเลือก เอฟ เอ็ม แบบอนาล็อกหรือดิจิตอลก็ได้นะครับ ในโหมดของ ซี โฟร์ เอฟ เอ็ม ฟังก์ชัน จี เอ็ม ทำหน้าที่อะไรนะครับ ดูนะฮะ ทำงานบนความถี่เดียวกัน ภายในช่วงการสื่อสาร อ่า แอล อี ดี สว่างสูงเพื่อความสะดวกในการดูโหมด ผมจะค่อยๆเปิดดูไปเรื่อยๆนะครับ ช่องหน่วยความจำมีมากถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่อง ช่องโฮมมีหน่วยความจำ พี เอ็ม เอส ห้าสิบ คู่ โอ้โห มันก็โอเคนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ข้อมูลมีมินิ ยู เอส บี สำหรับเชื่อมต่อกับ พี ซี และอัปเดตเฟิร์มแวร์ สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ มีเวอร์ชันอะไรใหม่ๆ ก็สามารถอัปเดตเข้าไปได้ รุ่นนี้ ต้องติดตามดู Yaesu รุ่นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ มาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ นะฮะ ให้คุณสมบัติป้องกันน้ำกระเซ็น กระเซ็นนะครับ ไม่ได้จมน้ำนะ และฝุ่นตามมาตรฐาน ซี โฟร์ เอฟ เอ็ม ก็คือเกี่ยวกับการใช้ความถี่คลื่นวิทยุที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ถ้าเกิดปรับมาที่โหมดนี้ โหมด เอ เอ็ม เอส เนี่ย มันก็จะเข้าโหมดนี้ ผมดูแล้วมันก็น่าใช้นะครับ คู่ขาทางไกลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต รองรับการเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ตด้วยนะ นี่ เครื่องรุ่นเนี้ย นี่เห็นไหมฮะ เขาเขียนบอกว่ารองรับการเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ต Yaesu Wireless X ทำให้สามารถสื่อสารกับคู่ขาทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วย สุดยอดนะครับ เจ๋งเลยอ่ะ ใช้งานร่วมกับโหมด เอฟ เอ็ม Analog และโหมด Digital ซี โฟร์ เอฟ เอ็ม ก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง Analog และ Digital นะครับ เครื่องนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะ ผมว่าผมเลือกเลือกเครื่องไม่ผิดหรอกสำหรับลูกเล่นดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้ แต่ถ้ามีเครื่องอยู่ในมือนะ ผมจะพยายามศึกษาอย่างน้อยผมว่าคงใช้เวลาเป็นปีแน่เลยอะกว่าจะศึกษาจบ เยอะมากขนาดเครื่อง YAESU FT ยี่สิบห้า ผมยังใช้เวลานานเลย และอย่างผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับมัน แต่บอกได้เลยนะครับ เครื่องนี้ผมว่าน่าจะถูกใจนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นราคา สมมติว่าขายอยู่ประมาณซื้อมาในราคา เจ็ดพันห้าร้อย ก็คิดซิว่าเหมือนซื้อโทรศัพท์ ซัมซุงดีๆมาเล่นสักเครื่องแล้วกัน เจ็ดพันห้าร้อย ได้ของดีขนาดนี้ แถมเป็นแบรนด์ Yaesu แล้วสวยขนาดนี้ ผมว่า เจ็ดพันห้าร้อย นี่คุ้มนะครับ กับการเสียไปนะครับ แต่ผมตั้งประเมินราคาไว้ว่าถ้าอยู่สัก หกพันห้าร้อย ได้ยิ่งดีอะ แต่ผมว่าราคาไม่ ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย แน่นอน ถ้าซื้อมา เจ็ดพันห้าร้อย นี้ได้ขนาดนี้ผมว่าคุ้มนะ เพราะว่าดูจากคุณสมบัติแล้วโหมันทำอะไรได้เยอะนะ เห็นไหมฮะ สามารถเชื่อมต่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเนี่ย จากคู่มือเขาบอกว่ารองรับการเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ต Yaesu Wireless X ทำให้สามารถสื่อสารกับคู่ค้าทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบป้องกันฝุ่นและน้ำกระเซ็นเทียบเท่ากับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้าสี่ ซึ่งช่วยป้องกันพวกฝุ่นละอองกระเซ็นอะไรเงี้ย ก็คือสามารถเอาไปใช้บริเวณที่มีฝุ่นเยอะๆได้อะครับ แต่สำหรับผมคิดว่าใส่ซองหนังไว้ก็จะดีเหมือนกันนะฮะ เครื่องราคาแพงขนาดนี้ ตัดซองหนังใส่ก็คงจะดีละครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโหมดที่มันสามารถเวลาเครื่องมีปัญหาเนี่ย เราจะสามารถรีเซ็ตเครื่องกลับมาได้ไหม สิ่งที่ผมสนใจก็คือตรงนี้อ่า หน้าตาสวยเลยฮะ หนึ่งสี่ห้า ดูหน้าจอฮะ ขึ้น เอ เอ็ม เอส มี S meter นี่ ดูครับ ปุ่มบอกหน้าที่การทำงานอยู่ตรงไหนและยังไง แต่ที่ผมสนใจมากที่สุดเลยอ่ะ มันมีตัวปรับเกณฑ์ไมค์ไหม นี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน วิทยุสื่อสารเนี่ยส่วนใหญ่ที่มีปัญหามากที่สุดเลยก็พวกเกณฑ์ไมค์นี่แหละครับ ที่ผมน่าเป็นห่วงมากที่สุด เราก็ต้องเข้ามา เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูวิธีการรีเซ็ตเครื่องนะครับ เราก็เข้ามาดูโหมดนี้กันครับว่ารีเซ็ตยังไง การรีเซ็ตเครื่อง นี่คือการเซตโหมดนะฮะ มีอยู่ประมาณ เอ่อ สาม ดู สามสิบ เริ่มจาก สามสิบ ก่อน โหมดบางโหมดก็เป็นที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วครับพวกนี้ มีปรับหน้าไฟได้ Busy เหรอ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ แปลแปลไทย แปลเป็นไทยจะรู้เรื่องไหม นี่เยี่ยมแปลเป็นไทยรู้เรื่องเลย สามารถปรับสว่างหน้าจอได้นะครับ มีตัว dimmer แล้วก็ผมอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนแสง มันเปลี่ยนไฟหน้าจอได้ไหม เปิดหรือปิดไฟแสดงสถานะโหมด ปิดขณะรับสัญญาณ สามารถปิดไฟสีเขียวได้นะครับ หมายถึงว่าไฟสีเขียวเรา เราไปในที่มืดๆเนี่ย สามารถปิดไฟได้ ไม่ให้มันโชว์ได้ ลูกเล่นมันเยอะมากเลย มีแสดงโวลต์ด้วยนะครับ ว่าเครื่องนี้มีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ มีตัวแสดงพลังงานด้วย แล้วก็มี ดี ซี เอส ฮะ อะไร ตั้งเวลาแสดง ป๊อปอัพได้ด้วยเหรอ เลือกและแก้ไขเมมโทรออกอัตโนมัติ ระบบ ดี ที เอ็ม เอส ช่อง อย่าบอกนะว่าโทรเป็นโทรศัพท์ได้ ในระบบดิจิตอลนี่ทำอะไรก็ทำได้ฮะ สามารถเปิดปิดไฟหน้าเครื่องได้นะครับ เปิดไฟ แอล อี ดี รู้ไหมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Yaesu ที่ชอบเป็นปัญหาก็คือ การปรับเกณฑ์ไมค์ในการ adjust นี่ ผมเอาหลักฐานให้ดูนะครับ ปรับระดับ ปรับระดับการรับไมโครโฟนนะฮะ มีตัวปรับเกณฑ์ไมค์ครับ อยู่ที่เมนู สามสิบเอ็ด มีปรับเกณฑ์ไมค์ก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องไป adjust อะไรมากมาย เครื่องราคาขนาดนี้ไม่มีตัวปรับเกณฑ์ไมค์ก็แย่แล้ว ดูนะฮะ ปรับระดับเกณฑ์ไมค์ เอาเบาเอาดังได้ ตัวนี้สำคัญต้องมี อ่า แล้วก็มี เอส เอ็ม Frequency เลือกการแสดงแท็กของช่องความจำ หรือการแสดงความถี่ ก็คือสามารถที่จะทำเป็น ซี เอช ก็ได้ หรือว่าให้มันแสดงเป็นความถี่ก็ได้ อีนี่เลยครับ ตั้งค่าหน่วง พี ที ที Delay พี ที ที ได้ด้วยนะ สมมติว่าเรากดส่งไปเนี่ย ปล่อยมือไปแล้วเนี่ย บางทีมันจะหน่วงหน่วง เช่นเราปล่อยคีย์ไปแล้วเนี่ย มันยังไม่ตัด อ่า มันหน่วง สามารถทำได้ครับ บางเครื่องเนี่ยกดส่งไปแล้ว มีความรู้สึกว่าเหมือนมันยังไม่ตัดคีย์ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องของท่านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ถ้ามันแก้ไม่หายจริงๆ ก็ลองรีเซ็ตเครื่องดูครับ นะฮะ นี่ นี่ก็เหมือนกันครับ รุ่นนี้ถ้าวิทยุสื่อสารท่านมีแล้วใช้ เกิดมีปัญหาอะไรก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อมาทางศูนย์ได้ หรือว่าทางผมก็ได้นะครับ สำหรับผมไม่ต้องกลัวครับ ถ้ามีเครื่องนี้ รับรองเล่นให้ถึงทะลุปูโป่ง เพื่อจะได้ตอบปัญหาเพื่อนสมาชิกได้ครับ เป็นคนที่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วครับ นี่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือ อาร์ เอฟ เอส คิว แอล เนี่ย ตัวตัดสัญญาณรบกวน อาร์ เอฟ เอส คิว แอล สามารถใส่รหัส password ได้ด้วย ก็คือหลังเราใส่รหัสล็อกไว้เนี่ย จะไม่มีใครมาแอบดูเครื่องเรา เวลาเราตั้งทิ้งไว้มาแอบดูหรือมาแอบใช้ พูดง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมันสามารถทำเปิดปิดแบนหน้าเครื่องได้นะ ใส่รหัสตัวนี้เข้าไปปุ๊บ จบเลย ไม่มีใครสามารถที่จะเปิดเครื่องนี้ได้เลย หรือว่าจะทำอะไรก็ได้ สภาพเหมือนเครื่องเสีย เปิดมาปุ๊บ เครื่องมันก็จะล็อก ไม่สามารถดูอะไรได้ เครื่องที่สามารถใส่ password ได้ผมก็ชอบตรงนี้แหละ รุ่นใหม่ๆ วิทยุสื่อสารรุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบนี้หมดแล้ว แต่อันนี้ขอไว้เป็นความลับนิดนึงนะครับ ใครที่รู้แล้วก็อย่าไปบอกต่อนะครับ มันก็มีประโยชน์หลายอย่างสำหรับการพลิกแพลง โอ้โห มันมีเมนูสำคัญสำคัญนั้นเลยอะ อุณหภูมิ ระบบอุณหภูมิปัจจุบันภายในตัวรับ คือเครื่องนี้สามารถบอกอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ เหมือนโทรศัพท์มือถืออะครับ ถ้าใช้ไปนานๆแล้วเครื่องมันร้อนหรือมันเป็นอะไรเนี่ย มันก็จะมีระบบบอกด้วยนะครับ นี่ฮะ อุณหภูมิ ระบุอุณหภูมิปัจจุบันภายในตัวรับส่งสัญญาณ สมมุติว่าเราใช้งานกดส่งกดส่งไปเนี่ย เครื่องมันเกิดร้อนเนี่ย เราสามารถดูอุณหภูมิมันได้ ถ้ามันอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเราก็หยุดใช้ มันก็จบ เหมือนโทรศัพท์มือถืออะครับ เพื่อ ป้องกัน เพราะโทรศัพท์มือถือนี่มันก็มี พี เอ ที่เครื่องมันร้อน เพราะว่ามันส่งตลอดเวลา แต่ว่ากำลังส่งมันน้อยนั่นเอง วิทยุสื่อสารก็มีนะครับ นี่ เลือกความเร็วในการค้นหาโทนได้ด้วย โอ้โห ดีฮะ สามารถตั้งค่าสัญญาณเรียกขานได้ ก็คือสามารถที่จะตั้ง เอ่อ ช่องฉุกเฉินไว้คุยได้ครับ ช่องคอครับ แล้วก็การตั้งค่าไวเลส ก็คือวิทยุสื่อสารเครื่องนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับ โดยผ่านไวเลสแต่ต้องมีอุปกรณ์เสริม ตั้งค่าระดับการ modulate การส่ง นี่ครับ W กับ N ก็คือการตั้งค่าระบบ Wide กับ Narrow Band ก็คือหมายความว่า ถ้าคุณส่งไปเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเสียงมันไม่ชัด หรือว่าขาดขาดหายๆ กระตุกกระตุกกระตุกก็เข้ามาปรับที่โหมดนี้ W ทับ N ดี อี วี ได้ครับ อ่า ตัวนี้สามารถแสดงเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ของ ซี พี ยู ได้ด้วยนะ เราสามารถดูที่หน้าจอได้ถ้าเกิดเข้ามาที่เมนูนี้ นี่ถ้าเกิดผมไม่แปลภาษาไทยผมก็ไม่รู้ครับ ว่ามันทำอะไรได้มากมายขนาดนี้ มีการตั้งค่าประเภทของ Square ได้ด้วยนะครับ สำหรับรับและส่ง ตั้งค่า Restart การสแกน อาร์ เอ็กซ์ Mode เลือกโหมดได้ โห ลูกเล่นมีประโยชน์ประโยชน์ทั้งนั้นเลยอ่ะ ผมชอบอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย ก็โอเคแล้วครับ ใครว่าแพงสำหรับผมว่าไม่แพงหรอก ถ้าเกิดเขาตั้งราคานี้มาขายก็โอเคนะ มันก็สมน้ำสมเนื้อกับราคาแล้วครับ ไอ้นี่คืออะไรฮะ โหมด คือ การรีเซ็ตตัวสัญญาณจะล้างความทรงจำทั้งหมด อ๋อ นี่ครับ ที่ผมบอกว่าการรีเซ็ต วิธีการรีเซ็ตเครื่องก็ไม่นี่ครับ กดสามปุ่มเนี่ยครับ ค้างไว้แล้วเปิดเครื่อง โอ้ สุดยอดนะครับ เจอจนได้ เห็นไหมฮะ การรีเซ็ตก็คือเอาเหมือน all reset ทั้งหมด เขาบอกว่าปิดเครื่องก่อนนะฮะ เสร็จแล้วให้กดโหมด กดสามปุ่มนี้ค้างไว้ กดโหมดค้าง กดโหมดค้างไว้ ปุ่ม เอช เอ็ม กดสามปุ่มนี้ค้าง แล้ว พีปุ่ม แล้วหมุนตัวรับสัญญาณ เปิดพร้อมกัน อ๋อ ก็คืองี้ฮะ การรีเซ็ตเครื่อง นี่เห็นไหม เขาชี้ลูกศร กดสามปุ่มนี้ค้างไว้ แล้วก็กดเปิดเครื่องปุ๊บ ทุกอย่างก็คืนค่าโรงงาน แค่นี้เองครับ สิ่งที่ผมต้องการก็มีแค่นี้เองครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเรื่อยๆครับ จนกว่า memory มันจะเต็มแล้วหมดนะครับ ทำการรีเซ็ตทั้งหมดเพื่อกู้คืนรายการเซตหมด ดังต่อไปนี้นะครับ คือตั้งแต่เนี่ยข้อมูลที่เราตั้งอะไรไว้ต่างๆเนี่ยมันจะทำการรีเซ็ตหมดเลย หกสิบสอง วัตต์ เป็น นี่อะไรฮะ Attend Bell บี เอ็น เค ทำการรีเซ็ตทั้งหมดเพื่อกู้คืนรายการเซตโหมดทั้งหมดต่อไปนี้เป็นค่าเริ่มต้น อ่ะครับ นี่ฮะ ไอรายการที่เขาระบุมาเนี่ย หนึ่ง สิบเจ็ด สาม เจ็ด สี่ หก อะไรเงี้ย ถ้าเราทำการรีเซ็ตเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะกลับมาเหมือนค่าโรงงานเลยครับ บางทีเราไปเล่นมั่วๆอะไรเงี้ย เครื่องรวนไปหมด เราก็ทำการรีเซ็ตซะ ก่อนจะเล่นเครื่องต้องศึกษาวิธีการใช้งานอย่างดีนะครับ จากผู้รู้ อ่า บอกได้เลยนะครับสำหรับท่านที่มีไว้ในครอบครองนะฮะคู่มือต้องอ่านแต่ผมเชื่อได้เลยว่า ถ้าเป็นคู่มือภาษาไทยจะเข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ตกมาตาย ผมนี่ต้องศึกษาให้เยอะๆเลย ไม่นั้นนะ คงไปช่วยเพื่อนสมาชิกไม่ได้แน่นอนเลย การปล่อยอะไรไม่รู้มันแปลว่าอะไรค่าเบี่ยงเบน เวอร์ชันอเมริกาอย่างละหกสิบ ดี บี ห้าสิบ ดี บี ด้านล่างเวอร์ชันยุโรป ไมโครโฟนก็มาตรฐานอยู่แล้วสองกิโลโอห์ม อันนี้ก็เกี่ยวกับวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับที่ผมนำมาเสนอนะครับ นี่ การทำงาน repeater การทำงานของ repeater การสื่อสารผ่านเครื่องโทรสัญญาณ การโทรด้วยเสียง คู่มือการใช้งานอ่ะ เรามาดูกันนะครับ คือการใช้งานการใช้วิทยุสื่อสารดิจิตอลนี่มันจะแปลกจากอนาล็อกมากเลยล่ะครับ การใช้งานมันจะซับซ้อน ขึ้นมาก ถ้าเกิดเราไม่เคยเข้ามาเล่นกับมันก่อนนี่ผมว่าคงจะใช้ไม่ถูกเลยล่ะ และที่สำคัญนะครับ วิทยุสื่อสารนี่มันจะมีสองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันอเมริกากับเอเชีย ส่วนใหญ่อเมริกากับเอเชียก็คือบ้านเราไทยจะใช้ค่าเดียวกับอเมริกา แต่เขามีขายไปทางยุโรปด้วยนะ ถ้าเป็นยุโรปทางยุโรปเนี่ย ค่าต่างๆมันอาจจะไม่ไม่ตรงกับของอเมริกากับของเอเชียเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องแบ่งโซนแบบนี้ด้วยโอเค นี่ก็เกี่ยวกับวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปหา YouTube วิธีการใช้งานจริง เอามาลองปล่อยๆดูนะครับ แต่จะให้ดีจริงๆเนี่ยผมอยากเห็นเครื่องจริงๆนะผมมาเล่นเลยดีกว่า ถึงจะมาทำคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้ดูได้ครับ อย่างนั้นจะดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับวิธีการใช้งานแบบภาษาไทยของเครื่อง YAESU FT เจ็ดสิบ D สวัสดีครับ